สวัสดีครับนี่ครับมาดูชุดสองคูณสองครับยี่สิบหกธันวาคม สองเซตพร้อมกันแล้ววันนี้ชุดกินปลานะครับนี่ลูกค้ามารอรับ อุปกรณ์ชุดเครื่องเสียงอาจารย์ดีมก็จะร้องเพลงหนึ่งเพลงนะครับ เพลงอะไรเพลงช้างช้างใช่ไหมครับเพลงอะไร
แลกตะซอง
ไม่กระเป๋า นี่ครับอาจารย์ดีมเดชอุดมนะครับ นี่กำลังเตรียมชุดเครื่องเสียงนะครับลูกค้ามารับ ใกล้เข้าสู่บรรยากาศของเทศกาลปีใหม่แล้วนะครับนี่ก็กำลังเตรียม ชุดกินปลาครับ จะบอกวิธีการใช้งานจะดีบอกวิธีการใช้งานเราจะนีมทั้งสองชุดเดี๋ยวบอกวิธีการใช้งานครับบอกพร้อมกันสองชุดแล้ว <laughs> เพราะเช่นเดียวกันนะครับ นี่
ด้วยจำคนละสอง
เดี๋ยวดูดูด้วยกันนะครับดูด้วยกันเลยครับพร้อมกันครับมาครับวิธีการใช้งานครับ
ครับ
พร้อมกันสองเครื่องครับสองชุดดูพร้อมกันนะครับนี่นี่ครับเดี๋ยวจะ
มันมันเป็นเช่นเดียวกันนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับนี่ครับนี่ครับ
ตัวนี้ผมสิตั้งไว้ให้เบิดแล้วนะครับ เสร็จก็คือว่าถ้าบ่จำเป็นบ่ต้องไปปรับครับผม
นี่ครับ
ถ้าแม่นเฮาปรับเพื่อมันเพี้ยนเดี๋ยวสิมีปัญหาเรื่องดอกลำโพงขาด
ตัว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 นี้คือเปิดเปิดเครื่องนี้มันจะขึ้นเบิดชุดหรือว่าเขาเปิดตัวให้ตัวมันตัวนี้
เวลาเปิดนะครับเนาะนี่ครับ
เอาวิธีการเปิดครับ
เปิดเปิดเครื่องเปิดที่แรกอ๋อ
วิธีการเปิด
สอง
มันสิ
เครื่องนะครับ
เปิดตัวนี้
เป็นประมาณนี้ครับพอเราเสียบปลั๊กแล้วสิเป็นประมาณนี้เราเปิดนี่ซับสวิตช์นี้นะครับ
สับสวิตช์ก่อนนะครับชุดกินปลานะครับดูด้วยกันนะครับ
แม่น เราซับสวิตช์ก่อนเราก็มาเปิดแอมป์ครับ
power amp นะครับ
อืม
เพราะระบบทำไม่หมดนะครับ
ครับนี่กระจังหมุนเสียงขึ้นนะครับ
ตัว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 นี้บ่ได้เปิดแม่นบ่ครับนี่
บ่ครับเพราะว่าผมเปิดไว้ผมผมสิเปิดเครื่องไว้คือว่าสิเอาตัวนี้เป็น control นะครับนี่ เอาตัวนี้เป็น control เป็น ซัมปลั๊กไฟเมนนะครับซับเบรกเกินแล้วจะทำงานเองนะครับ
นี่ครับ นี่ครับเหมือนกันทุกอย่างครับนี่ครับในชุดกินปลา
ครับหมุนเสียงขึ้นนะครับ พอพอผมเนี่ยจะหมุนเสียงขึ้นนะครับ
นี่ครับ
นี่ครับก็ทำงานได้เลยครับ นะครับ เราก็ทำงานได้นะครับใส่ไม้ได้แต่ไปไม่บอกว่า
ครับนี่เป็นโค้งหล่อครับตัวนี้
ลองบนอะไรนะครับ
นี่ครับนี่ sub bass เทอร์โบสิบแปดนิ้วเขาไม่อัตราภูเขา
เช็คเช็คเช็ค เช็คทดสอบทดสอบเช็ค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 
เขาเลยตะแกรงเหล็ก ซีระเบิดครับชุดนี้ เนี่ยเทอร์โบสิบแปดนิ้วไม่อัตรา
ไม่ครับลอง
ตัวตัวนี้เป็นเสียงใหม่
ภูเขาครับเลย
เมียเสียงใหม่ครับ
มีลูกค้ามารับเมื่อเช้านี้ก็เกือบสี่ชุดนะครับเมื่อเช้า
ตัวนี้เป็นเพลงครับ
นี่ก็สองคูณสองครับเป็นมาร์ตินซอไปครับ
ใส่หัวนะครับ
โอ้ขนาดฟังด้านหลังนะครับนี่ยังกระหึ่มนะครับนี่
เมียถ้าใส่หัวนี่ก็คือว่ามันมันสิเป็นรวมนะครับตัวนี้ ขานี้ที่เป็นกลางเพราะว่าผมตั้งไว้เพราะว่าแอมขานี้เป็นกลางนะ นะครับ
อาจารย์ดีมลูกค้าทางพัทลุงว่าพูดไทยได้ไหมผมฟังไม่รู้เรื่องครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ มันไม่ทัด
อ่าฟังนะครับฟังครับอาจารย์ดีมจะพูดไทยนะครับ
<laughs> มันไม่ชัดครับ
นี่ครับเดี๋ยวต้องพูดพูดพูดไปพี่น้องภาคอื่นด้วยนะครับ
ครับผม คือสไลด์นี่ที่เป็นกลางสไลด์ที่เป็นเบสครับ
นี่สไลด์หนึ่งจะเป็นกลางสไลด์หนึ่งจะเป็นเบสนะครับ
ครับ
นี่
ตัวนี้จะว่าเข้าขึ้นคู่กันครับ เพราะว่าเข้าเข้าเอาขึ้น
เราจะขึ้นรวมกันครับนี่ครับ
คู่กันไว้นะครับ ตัวนี้
นี่ครับนี่ครับ
ตัวนี้จะเป็นแผ่นสายหัวครับ นี่
แผนซ้ายขวาดูด้วยครับนี่ครับดูเลยครับ
แต่ว่าเข้าไว้กลางครับ เพื่อให้เสียงมันออก ทั้งสองใบนะครับ ทั้งกลางทั้งเบสนะครับ ผม
เอาไว้ตรงกลางครับซ้ายขวาทั้งเบส
ตัวนี้จะเป็นหางเสียงเอฟเฟกต์นะครับ หางเสียง
ครับ
แต่ว่าเปิดเพลงบ่ต้องไปใส่นะครับ เดี๋ยวเบสมันจะเบื่อครับ
อยู่ในบ้านแล้วเวียกแล้วงานนะครับเรียนเชิญ
นี่ เห็นว่าเบสหายลงไปเลย
ร่วมขบวนแห่ นะครับงาน
ครับ
มันจะรั่วครับอย่าไปใส่เอฟเฟกต์มัน
บุญมหากฐิน
นี่ครับ
จะรั่วนะครับ
ครับ
วัดป่า
เสียงจะรั่ว
เราตอน
โนนนางชื่น
เราตอนเวลาเขาร้องคาราโอเกะเขาต้องต้องร้องเพลง
เฮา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 กับใส่เฉพาะสอง
อาจจะดีมลองใส่เอฟเฟกต์อ่ะลองใส่เอฟเฟกต์ลองใส่เอฟเฟกต์
ที่เป็นคาราโอเกะ นี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
เปิด อันนี้โอ้ยสักเพลงใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
<laughs>
เช็คเช็คเช็คอันนี้ช่องใหม่นะครับ เพราะว่าสีส้มนี่ใส่ช่องใดก็คือว่าดันช่องนั้นนะครับ เช็ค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 นะครับ มันจะเป็นช่องไปช่องมันนะครับคือจังเปิดเพลงเข้ามาใส่กะโบเป็นหยังนะครับเข้าใส่เฉพาะใหม่นะครับ เวลาเขาลองคาราโอเกะนี่จังไดเขาก็ต้องใส่อยู่แล้วนะครับ ผม
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นเบสกลางแหลมนะครับนี่
ครับเปลี่ยนกลางแหลม
ตัวข้างบนก็เป็น gain นะครับ gain ของเสียงนะครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ตัวนี้เสียงแหลมนะ
ตัวนี้ตัวนี้เป็นอี คิว เป็นอี
ครับ
คิว main ร่วม
ตัวนี้เสียงกลาง
ก่อนออกมาหาอี คิว อีกสันหนึ่งนะครับ
ตัวนี้เสียงเบสครับภาษาศัพท์ก็ high ตัวนี้ก็ mid low mid ภาษาอีสานแปลว่าไม่ดังครับ
นี่แต่ว่าทุกอย่างผมตั้งมาให้หมดแล้ว
mid ครับ mid นี่ครับ mid
มันแล้วแต่พื้นที่ครับผมแม่
นี่ครับ
โอ้ยลองมาสิลอง
แม่ครับ
ตัวนี้ก็ pan ซ้ายขวาปุ่ม on off นะครับ
ครับ
มือผมดำหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้ล้าง
ครับแต่ว่าเปิดจะให้มันชิปแดงนะครับเลย แต่มันชิปแดงให้เอาลงนะครับ
overload ครับ overload
ถ้าถ้าถ้าระบบเสียงขึ้นนี่ว่าอันตรายปานนั้น
นี่
ครับ
ถ้าเออถ้าถ้ามันเปิดแห้งเกินนี่หรือว่า
อันตรายครับ ครับผม
ครับ
ครับมันอันตราย
ไฟไฟส้มก็พอดีครับไฟแดงก็
แต่ว่าเตรียมตัวโดดนะ
เตรียมตัวครับไม่โดนไปสั่งก็ชนครับ
นี่ครับ
นี่ครับมันก็ไฟแดงไฟเหลืองไฟเขียวครับเนี่ย
อย่าให้มันแดง
ชุดกินปลานี่ก็มี power amp เอ็ม ที แปดร้อย
ก็กลัวกลัวที่เปิดให้มันแดงได้มันต้องเปิดแห้งเติบล่ะครับแม่นทำได้ทำหนึ่งจะบอ
มีอีคิว มีคอร์ส ไมลอยจนขึ้นได้มีเสาหน้าครับแล้วก็ปลั๊กไฟ
อันนี้นะครับ
ถ้าถ้าถ้าเครื่องของนี้บ่บ่จะเป็นบ่บ่ต้องเฮ็ดหยัง
ทีดีแปดแล้วก็ rack แปด ยู ครับ
มามาแต่งมาเด่นอยู่ที่อย่างเดียว
Mixer สี่ Channel
แม่นครับมาแต่งเลยเอาอยู่ทาง นี้
sub bass turbo สิบแปด นิ้วครับ ดอก สิบแปด Pro ทู แม่เหล็กสองก้อน พันสองร้อย วัตต์ไว้สี่นิ้วนะครับโครงหล่อ
กะ มีครับนี่ครับเป็นชุดนี้แหละครับนี่ชุดหนึ่งสองสาม
พันสองร้อย วัตต์ เนี่ยทีดีหนึ่งหนึ่งสองเก้าศูนย์ สี่ร้อย วัตต์เนี่ยผลิตคอม
นี่ครับ
ซี ซี network ในตัว
เฉพาะของเปิดเพลงนี่ครับ
โอ้เนี่ย เสร็จจากชุดนี้ก็สองคูณสองอีกสองชุดครับ
นี่เบียดเบียดมันดังแห้งนี่หมุนลงเอาอยู่นี่เฮาเฮาบ่ต้องมาลดเอาอยู่น้ำโมหลุมบางคนก็เลือกที่จะวน
สองคูณสองจะให้เข้ามาทีละสองชุดนะครับ เพราะว่า ต้องเข้าทีละสองชุดนะครับไม่งั้นศัตรูมันจะ
นี่ครับต้องหมุนเนาะ บางบางคนนี่จะเลือกหมุนอยู่นี่ครับ
มันมันจะลั่นศัตรูครับ
นี่
ต้องเข้าทีละสองชุดนะครับสลับ
รถมาเบียดแห้งผมหมุนลงอยู่นี่แต่ตามจริงแล้วบ่ต้องครับ
ต่อไปก็เป็นชุดสี่คูณสี่ต่อนะครับ
หมุนลงอยู่นี่เลย นี่ มันจะหาเองของมันนะครับ
นี่ตู้คาราโอเกะครับ
ผมฝาก
อีกสักครู่เราไปที่สี่คูณสี่ต่อครับ
การเนี่ยเนี่ยว่ามันดีเดือนแล้ว
สี่คูณสี่จากอำนาจเจริญนะครับนี่กำลังเตรียมครับสี่คูณสี่อำนาจเจริญแล้วก็มีศรีสะเกษนะครับ
แหลมเนี่ย
ชุดนี้ไปที่กันทรารม
เหลือแต่จากว่าแหลมหลาย
ศรีสะเกษครับคิวต่อไปครับแล้วก็จะมีสี่คูณสี่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยน่าจะอยู่แถวบุญทลิกครับบุญทลิก นี่ครับสองคูณสอง
ครับ
ด้านนอกนี้กำลังประกอบด้านนอกครับนี่กำลังเตรียมประกอบครับด้านนอกนี่ก็กำลัง
ไม่ไหวครับผม
เตรียมชุดครับด้านนอกนี่สองคูณสองสี่คูณสี่เดี๋ยวเข้ามาอีกสี่ใบนะเจ็ดชุดนี้ จะเข้ามาอีกสี่ใบนะครับ
ผมไปเปิด
สองคูณสองแล้วก็สี่คูณสี่
นี่
ฝากติดตามชุดนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับเป็นโครงหล่อครับตรงนี้โครงหล่อสิบแปด
แหลมขาด การมัน
Pro ทู
มันไปออกแหลมหลายหน่อยเนี่ย
นี่กำลังบอกวิธีการใช้งานครับ
ไอ้นี่ วันนี้แหลมขาดก็มาหาผมผมบ่แปลกใจกันผมเห็นหัวเครื่อง
นี่ครับนี่ครับนี่วิธีการใช้งานนะนี่ครับ
ผมจะบอกเลยว่ายกหัวเครื่องของมันนำอ่าเครียดได้แบบว่าตลอดลำโพงขาด ผมจะบอกเลยว่าเพราะว่าลูกค้าผมแนะนำไปแล้ว
นี่ครับวิธีการใช้งานครับดอกขาดไม่ขาดอยู่ที่มือมิกนะครับนี่ครับ
ผมแนะนำไปแล้วแต่ว่าใครยังอ่า
ลูกค้าบางท่านบอกว่าวันนั้นทำไมดอกขาดแกว่า ไม่ขาดได้ไงขนาดคน
ครับผม
คนมิกเสียงยังได้เอาขึ้นรถเลยครับแกว่า
เอาเข้ามาเลย
ลูกค้าว่า
บัวหมด
วันลูกค้าว่าทำไม
เสียเลย
วันนั้นดอกขาด แกว่าอะไร
เดี๋ยวตั้งตั้งแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมจะถ่ายไว้
จะดีม
ครับผม
ลูกค้าว่าวันนั้นทำไมดอกขาดนะแกว่าขนาดขนาดคนเจ้าของเครื่องยังได้เอาใส่รถกลับมาเลยครับแกว่า
ลูก เจ้าของเครื่อง จะพาไปใส่รถกลับมา
รถกลับมา
เดี๋ยว
แกเมาแกว่าลุกไม่ได้ พอถามหาคนปรับเครื่องเสียงเจ้าของเครื่องนอนอยู่ตู้ลำโพงครับ
นอนอยู่ในตู้
แกมาพูดให้ฟังว่าทำไมดอกขาดวันนั้นขนาดผมจะได้หามกลับมาเลยแกว่า
เหล้าเบียร์ไม่ได้ห่อ
แกไม่ได้ห่อแล้ว
ขออนุญาตครับผมจะรู้ว่า
ก็เป็นความสุขอีกหนึ่งแบบนะครับนี่อีกหนึ่งสไตล์ของการ ลองระบบเสียงครับนี่ชุดสองคูณสองครับวันนี้ สนุกสนานนะครับว่าชุดนี้ชุด กินปลาชุดนี้ขายดีครับชุดนี้ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ลูกค้ามารับ ก่อนที่จะส่งมอบว่าวิธีการใช้งานครับการดูแลรักษาเครื่องเธอเป็นหัวใจหลักของเครื่องเสียงครับการดูแลรักษาเครื่องการ ทนุถนอมบำรุงเครื่องเสียงครับก่อนที่จะทำการลอง
ก็จะ
ที่ทำการเปิดต้องมีการดูแลรักษา
ข้างล่างให้อีกนะครับว่า
วิธีการใช้งานต่างๆนะครับนี่เพื่อลูกค้าได้
ข้างหลัง
รับสินค้าไปใช้และยืนยาวทนทานยิ่งขึ้น
สาย แอล อาร์เวลาถอด
กฎของทางร้านก็คือการใช้งานแล้วก็ใช้งานให้ทนทานยิ่งขึ้นนะครับ
นี่สาย แอลอาร์ ครับนี่มันจะเป็นแอลอาร์ ตัวนี้นะครับ นี่เวลาถอดคือว่า
นี่นะครับ
ตามอันนี้นะครับ
นี่เราจะเน้นจุดนี้ก่อนครับในการใช้งาน
ว่าตัวนี้
ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ
ติด